และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะครับหนุ่มนุ๊กธนดลนะฮะออกมาเปิดใจครับหลังได้เจอกับไอดอลขวัญใจตัวเองอย่างคุณโตโน่ภาคินนั่นเองฮะกับการไปเตะฟุตบอลครับหนุ่มนุ๊กบอกครับว่าโอ้โหเจอพี่โตโน่ทั้งทีนะฮะเล่นเอาฝีเท้าเนี่ยก้าวไม่ไหวเลยทีเดียวเป็นอย่างไรครับต้องไปลองชมกันนะฮะ
ทีแรกอ่ะไม่ได้คิดว่าจะไปกับพี่โตโน่เลย
อืม
ไม่ได้คิดว่าจะได้เห็นพี่โตโน่
อ่าฮะ
ต้องขอบคุณพี่ลำเพลินครับ ขอบคุณพี่ลำเพลินมากๆเลยคือพี่ลำเพลินเขาเตะบอลพี่โตโน่อยู่แล้ว
เออ อ่า
แล้วเมื่อวานเราว่างไง
อืม
คนอื่นก็ไปงานหมด
อืม
เฮียเบิ้ลก็ไปงาน พี่ก้องก็ไปงาน
อ่า
เน็กก็ติดติดติดงานหมดเลย
อ่า อืม
ทีนี้เราก็โพสต์เลย
อ่าฮะ
อยากเตะบอลเราก็แท็กเลยแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน
เออเออ
หลายๆคนเขาก็ติดงาน พี่ลำเพลินก็ถ่ายละคร
อืม
แต่เขาก็ทิ้งละครมาหาเรา
เออ
แล้วทีนี้ก็ได้ก็ได้ไปหา ก็ได้ไปหาไอ้พี่ลำเพลินไปเตะบอลด้วยกัน
เออ
ทีนี้พี่ลำเพลินก็บอกว่า เห็นพี่โตโน่เนี่ยพี่โตโน่กำลังมา พี่โตโน่มาด้วยเหรอ
เออ
จากทีแรกตั้งใจมาเตะบอลคราวเนี้ย
เออ
คือความตั้งใจของนุกลดฮวบเลยครับ ไม่อยากเตะบอลแล้ว
เออ
อยากนั่งดูพี่โตโน่แค่นั้นพอ
อยากดูดูโน เออ
ฟอร์มเมื่อวานแบบไม่โอเคเลยครับ คือความเก่งคนที่เราชอบมากๆแล้วเราได้ไปเตะบอลกับเขาเราใฝ่ฝันมา
อืม
ตั้งแต่เรายังไม่ได้เป็นนักร้องเลย
อืม
แล้ววันนี้เราได้ไปเตะได้ไปเตะบอลกับพี่เขาสุดยอดมาก แล้วพี่เขาแบบความเป็นผู้นำคือสุดยอดเอ็ม
เออ
วี พี มากพี่โตโน่เก่ง
นี่
พี่เขาบอกว่า พี่เขาฝากทุกคนในทีมเลยเนี่ยนะน้องของเราเอง
เออ เออ
ฝากนุกไว้ในทีมด้วย
เออ
ทุกคนต้อนรับนุกด้วย แล้วก็เขาก็ตบมือแล้ว
เออ เออ เราก็แบบทัดใจมาก
แล้ว ใช่ทัดใจมากแล้ว แล้วช่วงก่อนที่นุกจะกลับบ้านเตะบอลเสร็จเขาบอกว่าลำเพลินเดี๋ยวชวนนุกไปกินเอ่อชวนนุกไปกินข้าวอยู่บ้านพี่ดิวันไหนว่างๆนะ
เออ อ่า เออ อ่า
ถ้าไม่มีงานไปกินข้าวบ้านพี่เลย
เออ
ในใจนุกอะนะ
เออ
นุกอยากร่วมงานพี่โตโน่มาก
เออ
แต่ไม่รู้ว่าจะได้ร่วมยังไงก็ต้อง
เออ
ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ไม่แน่ไม่แน่นะ
เอ็นดูน้องเอ่อเอ็นดูน้องชายคนนี้ด้วยนะครับ
เออ <laughs>
โอ้โหทุกคนครับเห็นจากภาพแล้วครับเรียกว่านี่เป็นการรวมทีมของเหล่าซุปตาภาคอีสานหรือเปล่าครับเนี่ยมีหลายคนเลยทีเดียวอ่ะเอาเป็นว่ายังไงก็ต้องไปถามเขากันนะครับวันนี้เนี่ยก่อนจากกันไปขอบคุณไปด้วยนะฮะกับแชมพูปิดผมขาวแคร์บิวแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย happy happy นะครับ